ตัดไฟเบอร์ยังไงก็เอียง สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาในหัวข้อนะครับตัดไฟเบอร์ยังไงก็เอียงนะครับ เราจะมาดูสาเหตุหลักๆเวลาเราตัดชิ้นงานเนี่ยมันจะเอียง หนึ่งถึงสอง มิลนะครับค่าที่เรารับได้หรือบางคนอาจจะรับไม่ได้นะครับโดยปกติเนี่ยไฟเบอร์เนี่ยครับการทำงานมันก็คือการถูนะครับทำให้เกิดประกายไฟหรือความร้อนนะครับจากปกติที่ตั้งฉากมาลงทีแรกอะฉากนะครับแต่พอมันร้อนปุ๊บมันจะสะบัดออกนิดนึงนะครับปุ๊บมันจะค่อยๆกินเอียงไปทีละนิดทีละนิดจากหัวกับหางเนี่ยครับจะห่างกันมิลถึงสองมิลส่วนหลายๆคนนะครับก็เคยมีบอกว่าอาจจะมีการเสริมฐานหรือบางท่านอาจจะบอกว่าอาจจะเปลี่ยนด้วยใบที่มันแข็งขึ้นแต่ใบมันจะเป็นเกรดนี้เกือบหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยหัวไฟเบอร์เนี่ยมันจะเอียงประมาณมิลถึงสองมิลเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเป็นการตัดเผื่อนะครับเผื่อมางานแต่งเจียนะครับ ในกรณีที่ท่านเอาไปตัดเข้าฉากคุณจะเห็นว่ามันจะห่างบนกับล่างเวลามันตัดปุ๊บมันจะมีร่องห่างกันมากเกินไปจะไม่แนะนำใช้ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้เป็นพวกเลื่อยองศาหรือต้องการความเที่ยงตรงมากกว่านี้ก็จะขยับมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอย่างตัวนี้เป็นคัตเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น LC หนึ่งสองสามศูนย์นะครับใบตัดก็จะเป็นใบคาบายใช้เล็บในการตัดคมตัดเนี่ยจะเที่ยงตรงสูงนะครับ แล้วตัวเหล็กตัวนี้จะเวลาเราตัดมันจะไม่ค่อยบิดงอนะครับฉะนั้นมันจะลงแบบนิ่งๆเลย โครงสร้างฐานแข็งแรงนะครับ ตัวนี้จะเวลาตัดเนี่ยประกายไฟก็จะน้อยแล้วชิ้นงานก็จะไม่ร้อนค่าเอียงเต็มที่ตัวนี้ประมาณไม่เกินมิลนะครับหรือมิลหนึ่งเต็มที่แล้ว ตัวนี้จะให้ความเที่ยงตรงสูงกว่านะครับสูงกว่าตัวไฟเบอร์ ฉะนั้นถ้าคุณมีงบจำกัดก็ต้องมาเผื่อใจไว้นิดนึงเวลาคุณต้องเผื่อเจียเผื่อแต่งสักมิลถึงสองมิลเนี่ยนะครับเผื่อไปเลยถ้าคุณเอาพอดีพอดีเนี่ยผมให้แนะนำให้ใช้เป็นตัวพวกเล็บคาบ่ายจะเที่ยงตรงกว่านะครับแต่ในราคาที่สูงขึ้นมาอีกนิดหน่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ